สวัสดีค่ะ พี่ป สาม วันนี้ในวิชาสังคมศึกษานะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน่วยหน่วยที่ห้านะคะ หน้าหกสิบสอง ในหน้าหกสิบสองจะเป็นเรื่องการบริหารจิตและการเจริญปัญญานะคะ ทีนี้ก่อนเรียนเรามาดูผังสาระการเรียนรู้ก่อนนะคะ มาดูในหัวข้อนี้นะคะ ในวันนี้เราจะได้เรียนในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและการแผ่เมตตานะคะ ในหัวข้อต่อไปจะเป็นเรื่องของการฝึกสมาธิ การฝึกให้มีสติและสมาธินะคะ ก็จะมีในเรื่องของความหมายและประโยชน์ของสตินะคะ ความหมายและประโยชน์ของสมาธิ การฝึกสมาธิเบื้องต้นด้วยการนับลมหายใจนะคะ การฝึกการยืนเดินนั่งนอนอย่างมีสติ และการฝึกให้มีสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียนนะคะ ทั้งหมด ห้า หัวข้อหลังนี้ในหัวข้อการฝึกให้มีสติและสมาธิ จะเป็นของ อ่า ในคาบต่อไปนะคะ และสำหรับวันนี้เปิดหน้าต่อไปได้เลยในหน้า หกสิบสาม นะคะ ในหัวข้อที่หนึ่ง เรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและการแผ่เมตตานะคะ ให้เด็กๆชี้ตามที่คุณครูพาอ่านนะคะ เพื่อทำความเข้าใจร่วมกันก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมในบทนี้นะคะ มาดูรูปภาพก่อนนะคะ เป็นภาพยังเป็นนักเรียนและเยาวชนอยู่เนาะ ทำการสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตานะคะ เนื้อหานะคะ การสวดมนต์ไหว้พระเป็นการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนะคะ มีประโยชน์ในการฝึกจิตใจให้สงบ มีสมาธิไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อปฏิบัติเป็นประจำจะทำให้สติปัญญาดี ดำเนินชีวิตอย่างมีสตินะคะ อันนี้เป็นประโยชน์ เดี๋ยวให้ขีดเส้นนะคะ เป็นประโยชน์ก็คือมีประโยชน์ในการฝึกจิตใจให้สงบนะคะ มีสมาธิไม่ฟุ้งซ่านเมื่อปฏิบัติเป็นประจำ จะทำให้มีสติปัญญาดีนะคะ ขีดเส้นใต้ด้วย ต่อไปการแผ่เมตตาเป็นการส่งความปรารถนาดีไปสู่ผู้อื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์นะคะผู้ที่แผ่เมตตาเป็นประจำจะมีจิตใจที่อ่อนโยน และมีความสงบสุข ดังนั้นนักเรียนจึงควรฝึกสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตาเป็นประจำทุกวัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมนะคะ ให้ขีดเส้นใต้เลย ผู้ที่แผ่เมตตาเป็นประจำจะมีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะ และมีความสงบสุขนะคะ มาถึงบทสวดบูชาพระรัตนตรัยนะคะ ที่เรา ปกติเราโทษนะคะมันเด้งลงมา ปกติเราก็จะมีการสวดมนต์ทุกเช้าหลังเคารพธงชาตินะคะ สวดมนต์ก่อนนอนนะคะ ให้นอนหลับฝันดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ บทสวดบูชาพระรัตนตรัยนะคะ ในกรอบสีฟ้านี้นะคะ จะมีคำแปลด้วย เด็กๆก็จะต้องสวดพร้อมคำแปลนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ นักเรียนอยู่ที่บ้านก็ให้อ่านไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นะคะ บทสวดบูชาพระรัตนตรัยเมื่อเสร็จ จบวรรคของพระพุทธก็จะมีคำว่ากราบในวงเล็บนะคะ จบวรรคของพระธรรมก็มีคำว่ากราบ จบวรรคของพระสงฆ์ก็มีคำว่ากราบนะคะ เมื่อกล่าวเสร็จก็กราบสามครั้งแบบแบมือนะคะ ทีนี้ เปิดหน้าต่อไปในหน้าหกสิบสี่นะคะ เมื่อกี้บทสวดพระรัตนตรัยบูชาพระรัตนตรัยนะคะ ต่อไปเป็นบทสวดแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด นะคะ วันนี้เราได้เรียนสองบทสวดนะคะ โดยกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูพาลองท่องบทสวดทั้งสองบทแล้ว ให้นักเรียนเลือกเพียงหนึ่งบทนะคะ ว่าจะท่องบทสวดแผ่เมตตา หรือบทสวดพระรัตนตรัยนะคะ บทสวดบูชาพระรัตนตรัยเลือกเพียงหนึ่งบทนะคะ ถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมของวิชาสังคมนะคะ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ในเรื่องของการบริหารจิตมีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ